five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก็ก่อนอื่นนะครับมาดูกราฟนะครับ Time Frame Day เนาะก็พบว่าแท่งเทียนนะครับเป็นสีเขียวนะครับ มีการเบรกโครงสร้างชุดนี้ขึ้นมานะครับ และยังมีการขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่ราคาเนี่ยจะไปเติมเต็มนะครับ หรือว่า wick fill เกินกินพื้นที่ตรงนี้นะครับ กรอบตรงนี้ที่ลงมาทั้งหมดได้นะครับผม แต่อย่างไรก็ตามครับ เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์จาก time frame หนึ่งชั่วโมงกันก่อนดีกว่าครับ ว่าวันนี้เราจะเทรดยังไงได้บ้าง ก็เมื่อวานนี้ครับได้ให้แผน sell นะครับ แผน buy ไปใช่ไหม ก็มีโอกาสนะครับที่ราคาเนี่ยก็คือขึ้นมาชนโซนนี้ครั้งแรกนะครับ แล้วก็มีการย่อตัวลงมาอย่างรุนแรงนะครับอ่าเพื่อนๆอาจจะเห็นแท่งนี้นะครับ ก็คือมันขึ้นไปตรงนี้ปุ๊บแล้วลงมาเลยนะอ่าเปิดแล้วก็ปุ๊บมาอย่างนี้นะครับ ก็ใครที่เล่นเนี่ยก็ได้ประมาณ ห้าร้อยจุด หกร้อย จุดนะครับ ก่อนที่ราคาจะมีการเบรกประมาณ เจ็ดสิบสาม ไปนะครับ ไปถึงเกือบ แปดสิบ เลยนะครับ แต่ยังไม่สามารถผ่านไปได้เนาะ แล้วก็มีการย่อตัวนะครับ มาอยู่ในระดับประมาณสัก เจ็ดสิบ นี้จนถึงปัจจุบันครับ โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันดีกว่านะครับ ว่าเออวันนี้เทรดตรงไหนได้บ้างนะครับ ก็ส่วนนี้ครับมีการใช้ไปแล้วนะครับ ขออนุญาตลบออกนะครับ และลูกศรด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ขอลบออกก่อนนะครับอ่าราคานะครับมีการขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ได้มีการลดลงเลยนะครับ ถ้าเราใช้เส้น trend line ห้า ทีตีนะครับ อย่างนี้นะ ก็พบว่าราคาเนี่ยยังขึ้นอยู่นะ ไม่หลุด trend line ตรงนี้มานะครับผม ไม่ใช่เส้น trend line ห้าที trend line หนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็พบว่าราคาเนี่ยลงมา test แล้วก็ขึ้น test แล้วก็ขึ้นตลอดนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสนะครับที่ราคายังไปต่อได้นะอ่าโอเค โดยแนวต้านถัดไปนะครับจะอยู่โซนนี้นะครับ ตีไว้ตั้งแต่วันวันก่อนแล้วเนาะสองหกแปดสี่ สองหกแปดห้า นะครับจนถึง สองหกเก้าศูนย์ นะครับ โซนนี้ถ้าราคาขึ้นมานะครับ อาจจะพิจารณา sell ครั้งแรกได้เนาะอ่าโอเค ตรงนี้มีกลุ่มก้อนคลัสเตอร์ตรงนี้อยู่นะครับ ที่เป็นแนวต้านนะครับอ่าถ้าราคาขึ้นมาโซนนี้นะครับ น่าสนใจมากๆนะครับ ที่อาจจะพิจารณาเข้า sell ได้ครับ ถ้าราคาหลุดโซนนี้ไปนะครับ โซนถัดมานะครับ เราตีรอไว้เลยนะครับ วันนี้มีข่าวใหญ่นะครับ อย่าง Non Farm Payroll นะ การจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตัวเลขออกมาแย่นะครับ ราคาทองคำมีโอกาสที่จะดีดได้นะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่พุ่งถึง ห้าพัน จุดได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าตัวเลขนะครับออกมาดีกว่าที่คาดนะครับ ราคาก็มีโอกาสที่จะลงแรงได้เช่นเดียวกันครับ โอเค มาดูแนวต้านกันก่อนนะครับ จุดนี้จุดที่หน้า sell คือ สองพันเจ็ดร้อยสิบห้า นะครับ จนถึง สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ แต่จริงๆครับ มีอีกโซนหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะครับ แต่ผมเอาโซนนี้ก่อนนะ ถ้าถัดตรงนี้ไปได้นะครับ มี flip zone รออยู่นะครับ ที่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสามถึงสามสิบห้า นะครับ โซนนี้ผมให้เผื่อเลยนะครับ แล้วก็อีกโซนหนึ่งนะครับ มองไกลๆนะครับ เราตีไว้แล้วนะครับ เมื่อก่อนหน้านี้นะ ก็คือโซนนี้นะครับ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ถึง สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะครับ โซนนี้นะครับ ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ ถ้าราคาขึ้นมานะครับ เราก็อาจจะพิจารณา sell ได้ครับ ส่วนจุด buy นะครับ จุด buy ของเราเนาะ จุด buy ของเรา ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ราคายังมีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าใครอยากจะ buy นะครับ เล่นสั้นนะ อ่า ราคาลงมาแถวเส้น trend line นะครับ ก็ buy ขึ้นได้นะครับ หลุดลงมาปุ๊บเลิก buy นะครับ แค่นั้นเลยนะสำหรับใครที่เล่นตาม trend line นะครับ แต่ใครที่โอเค รอตามโซนเนาะ ราคาส่งขึ้นไป รอตามโซนนะครับ อ่า จุดนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าช่วงข่าว Non-Farm ออกนะครับ ช่วงประมาณสักสองอ่าสามทุ่มนะ โดยประมาณนะ อ่า ช่วงนั้นนะ เราก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูตารางให้ตรงนี้นึบอ่าไม่บอกเวลาซะด้วยอ๋อสองทุ่มครึ่งนะสองทุ่มครึ่ง ช่วงสองทุ่มครึ่งนะ ถ้าใกล้ข่าวนะครับ แล้วราคายังไม่วิ่งโซนเนี้ย เราไม่ต้องตั้ง limit ที่ไม้รอรับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่วะไม่วางนะสองพันหกร้อยสี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด ตรงนี้ไม่วางไม้นะ ตรงนี้เราไม่เล่นนะครับ เรามารอเล่นข้างล่างนี้นะครับ สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ ดีไม่ดี สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ ก็ไม่น่าเล่นนะครับ มารอเล่นตรงนี้น่าจะเป็นโซนที่น่าสนใจมากกว่านะครับ ก็คือ demand zone เลยนะครับ ก็คือ สองพันหกร้อยสาม นะครับ ถึง สองพันหกร้อยแปด นะครับ ถ้าหลุดลงมาอีกนะครับ มาอีกโซนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือโซนนี้ สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ถึง สองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ครับ อีกโซนหนึ่งลงมาอีกครับ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ อ่า อันนี้คือ demand เนาะ ที่รออยู่นะครับทุกคน อ่า หลุดมาตรงนี้อีกนะครับ flip zone หนึ่งครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ จะเห็นว่าที่เราเคยตีกันไว้นะครับ เราเก็บไว้ใช้ได้นะทุกคน แค่เออว่ามันมาตอนไหนนะครับ เราวางแผนการบ้านไว้เนาะ และอีกโซนหนึ่งครับ คือ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ จนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ โอเค จะเห็นว่าวันนี้ผมให้โซนเยอะมากนะครับ เพราะว่าข่าวเราสำคัญจริงๆนะครับ นั่นคือข่าว Non Farm Payroll นะครับ เพราะฉะนั้นวางแผนการเทรดให้ดีๆนะครับ แต่เบื้องต้นถ้าเทรดตามเทรนเทรดเล่น buy นะครับ เล่นง่ายกว่าเนาะ ถ้าหาจังหวะเข้า buy ต่อไม่ได้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ตาม swing low ต่างๆนะครับ ที่ลงมาทดสอบตามเส้น trend line แบบนี้นะครับ ลงมาพิจารณาเข้า buy ได้ หรือราคาลงมา test ประมาณนี้กลุ่มก้อนนี้ สองพันหกร้อยหกสิบห้า ก็อาจจะพิจารณา buy ได้นะครับ วันนี้ผมขออนุญาตไม่ใส่ลูกศรนะครับ เพราะว่าเออโซนมันเยอะมากนะครับ เพื่อนๆไปดูตามโซนนะครับ และวิเคราะห์กันอีกทีตามหน้างานนะครับผม และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันนี้ครับ ก็ทุกคนเทรดยังมีสตินะครับ ในค่ำคืนนี้รุนแรงจริงนะครับ เป็นห่วงนะครับ ช่วงต้นปีแบบนี้ด้วยนะ โอเค ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Duotrader ด้วยนะครับ ใกล้ sub สามพัน คนมากๆแล้วนะ ช่วยกันนิดนึงนะครับผม แล้วก็ถ้าใครยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ สามารถคลิกสมัครใต้ description นี้ได้เลยนะครับ ทาง strikeprofx มีสินทรัพย์ให้คุณเลือกเทรดมากมาย ฝากถอนทันใจรวดเร็วแน่นอน แล้วเจอกันใหม่ครับในสัปดาห์หน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ